ฮัลโหล จุกรู ยิปซีทำอะไรคะ วันนี้ยิวันนี้ยิวันนี้ซีมาทำอะไรคะวันนี้
เล่นทะเล
เล่นทะเลเหรอคะโอ้ พัตเตอร์ว่าไงลูกพัตเตอร์ว่าไงวันนี้
เล่นทะเลเค็มมาก
เค็มไหมน้ำ
เค็ม
ชิมหรือยัง เออ <laughs> อ่าตัวแสบเล็กว่าไงแสบเล็ก ฮะ แสบเล็กทำอะไร น้ำเข้าตาป่ะน่ะ ไหนอะน้ำเข้าตาหรือเปล่าเนี่ยฮะ
น้ำนี่
น้ำไหน เหรอ
Okay.
อ๋อพูดอะไรลุงฟังไม่รู้เรื่องเลยลุง <laughs> เอาเอาเอา เอาเอาเอา ไว้ตูดเห็นตูดแล้ว นะ
I love you.
ตูดขาวเพเว
เป็นนางแบบเขา น่าขึ้นเยอะเลย
เออ